ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดไทรจังหวัดสิงห์บุรี วัดนี้ก็เป็นวัดร้างเป็นอันซีนอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ โดยมีรากต้นโพโอบอุ้ม บริเวณของโบสถ์ เป็นการโอบอุ้มผนัง ไม่ให้พังลงไป เป็นการรังสรรค์ของธรรมชาติ สวยงามมากสำหรับโบสถ์วัดร้างแห่งนี้ สำหรับทุกวันที่ 16 เมษาก็จะมีทำบุญ หน้าที่ตรงนี้ วัดนี้ก็เป็นวัดโบราณแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี หากท่านใดชื่นชอบอยากจะมาชมสักการะณวัดแห่งนี้ก็เชิญได้ที่จังหวัดสิงห์บุรี เชิญกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็หากท่านใดชื่นชอบก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า